มาดูโจทย์ต่อครับหนูครับ ก็ยังคล้ายๆเดิมครับ แต่มันก็มีอะไรเพิ่มเติมเสริมมาหน่อยนึงครับหนูลองค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์ดูก่อนครับหนูครับ อ่านโจทย์ก็อย่าไปอ่านเฉยๆนะครับหนูครับวาดรูปเคลียร์ตัวแปรทีละตัวสองตัวครับดูครับ ไอ้ข้อนี้หนูเขาบอกว่าเขาขว้างก้อนหินนะครับอันมีมวล 0.5 กิโลกรัมมวลนั้นหรือมันก็คือตัว m นะครับหนูครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้เคลียร์กันก่อนเลยนะครับ m มีค่า 0.5 อย่างนี้ แล้วความเร็วเริ่มต้นเนี่ยมันมีค่าเป็น 10 เมตรต่อวินาทีอีกต่างหากนะครับหนูเอาขว้างลงเลยนะครับขว้างลงมาเลยแล้วมีความเร็วเริ่มต้นนั้นเป็น 10 อย่างนี้ครับหนูครับ เสร็จแล้วมันก็ตกลงมาจากหน้าผาซึ่งมีความสูง 75 เมตรครับอันว่า 75 เมตรตัวเนี้ยจะว่าไปก็คือ h ครับความสูงที่ตกลงมานั้นหนาคือตัว h ข้อนี้ h มีค่าเป็น 75 ครับ ตกลงมากระแทกถึงพื้นเขาถามตัวเดียวครับในขณะที่มันกำลังชนพื้นขณะที่กำลังกระแทกพื้นนั้นมันมีความเร็วปลายเท่าไหร่ก็คือให้หนูหาตัว v ครับหนูให้หาตัว v โอเคไหมโอเคไหมนี่ตีความวิเคราะห์ความแล้วก็ได้อย่างนี้ ทีนี้ครับหนูเงยหน้ามาดูครูนิดหนึ่งตรงนี้สำคัญเป็นประเด็นใหญ่ครับหนูครับ ข้อเนี่ยความเร็วข้างบนมันไม่เป็นศูนย์นะหนูเนี่ยความเร็วข้างบนนี่ไม่เป็นศูนย์นะครับมีค่าตั้ง10ไม่ใช่ศูนย์ถ้าความเร็วข้างบนไม่เป็นศูนย์เนี่ยหนูจะใช้สูตรลัดไม่ได้นะครับจะใช้สูตรว่า v ล่างตะกับ square root 2 gh เนี่ยไม่ได้นะครับหนูเพราะว่าความเร็วข้างบนไม่เป็นศูนย์ก็ห้ามใช้สูตรลัดหนูก็ต้องใช้วิธีเดิมครับใช้ขั้นตอนปกติ ขั้นที่หนึ่งหนูก็ต้องมองจุดตั้งต้นแล้วก็จุดสุดท้ายครับจุดตั้งต้นตรงนี้และจุดสุดท้ายตรงนี้แล้วก็ดูว่ามันจะมีพลังงานอะไรเริ่มต้นมีพลังงานอะไรสุดท้ายมีพลังงานอะไรและเดี๋ยวขั้นที่2ก็ไปใช้สูตรธรรมดา e 1บวกงานเท่ากับ e 2มันต้องเล่นวิธีปกติครับเอาลุยเลยลองทำเองเลยนะครับ ลองดูสิครับว่าพลังงานตอนเริ่มต้นมีพลังงานอะไรพลังงานตอนสุดท้ายมีพลังงานอะไรค่อยๆคิดค่อยๆคิดหนูเวลาเรียนเนี่ยต้องฝึกคิดเยอะๆไอ้คนเรานี่มันจะเก่งนี่มันเก่งตอนคิดนี่แหละหนูผิดถูกไม่ว่าแต่ก็ให้ได้ฝึกคิดเถอะนะครับ ไอตอนสุดท้ายเนี่ยตรงเนี้ยหนูมันมีความเร็วปลายครับมีความเร็วปลายก็ถ้ามันมีความเร็วปลาย v ก็แสดงว่ามันต้องมีพลังงานจลน์ครับ1ส่วน2 mv กำลัง2เป็นแน่แท้ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนเนี้ย e 2คือ1ส่วน2 mv กำลัง2ชัวร์ป้าบ แล้วตอนเริ่มต้นล่ะครับหนูเริ่มต้นตรงนี้ล่ะครับ อีตอนเริ่มต้นนี่มันอยู่สูงครับมันอยู่สูงถ้ามันอยู่สูงมันต้องมี mgh แน่นอนครับมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงแน่นอนเพราะมันอยู่สูงอยู่สูงมี h ก็ต้องมี mgh แถมครับแถมมีความเร็วต้นด้วยหนูเห็นไหมเอ่ยมีความเร็วต้นด้วยมี u ตั้ง10ถ้ามันมีความเร็วมันก็จะต้องมี1ส่วน2 mu กำลัง2ด้วยก็คือมีพลังงานจลน์ครับมีพลังงานจลน์ ความเร็วตัวนี้เป็นความเร็วเริ่มต้นครูก็อนุญาตเขียนเป็นตัว u นะครับครับก็เลยได้ว่าพลังงานจลน์เนี่ยเท่ากัน1ส่วน2 mu กำลัง2อย่างที่เห็นครับหนู สังเกตนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมีพลังงานทั้งศักย์ทั้งจลน์อย่างเยอะเลยหนูก็ต้องเขียนพลังงานทั้งจลน์ทั้งศักย์และเอาไปบวกกันครับและทั้งหมดนั้นจะกลายเป็น E1 พลังงานเริ่มต้น อ้าวหนูได้ E1 แล้วได้ E2 แล้วก็เข้าขั้นที่2ครับ ขั้นที่2ก็ต้องใช้สูตร E1 บวกงานเท่ากับ E2 แล้วหนูก็นั่งแทนไปนะครับ E1 นี่เยอะหน่อยนะครับ E1 นี่เยอะหน่อยก็คือ mgh นะครับบวก1ส่วน2 mu กำลัง2อันนี้นะ E1 นะครับ E1 แล้ว W งานล่ะครับหนูงาน W ล่ะครับ ไม่มีครับข้อนี้ W งานไม่มีก็โจทย์ไม่ได้พูดถึงโจทย์ไม่ได้บอกมาก็ไม่มี ก็ถ้ามันไม่มีงานหนูก็ใส่ W เป็น0 E2 ล่ะครับหนู E2 ล่ะก็คือ1ส่วน2 mv กำลัง2เขาให้หนูหา v ตัวนี้ครับให้หา v ให้หาความเร็วปลายตรงเนี้ยเอ้าหนูลองใส่เข้าไปในสูตรเสร็จแล้วหนูแก้สมการแทนค่าแก้สมการต่อเลยครับเอาลองดูหนูลองดูนะครับ ค่อยๆแทนตัวแปรเข้าไปแล้วก็บวกลบคูณหารนั้นใส่นิดๆหน่อยๆครับหนูครับ อันนี้หนูก็เอา mgs 1ส่วน2 mu บวก0มันก็ได้เท่าเดิมเนาะบวก0มันก็ได้เท่าเดิมครับได้ mgs บวก1ส่วน2 mu เหมือนเดิมครับหนูW เป็น0นี่นะหนูต่อไปตัดทิ้งเลยก็ได้ครับตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับพอเอา0ไปบวกอะไรมันก็ได้เหมือนเดิมเนาะได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วสมการนี้ถ้าจะให้มันแก้ง่ายนะหนูนะครูใครขอแนะนำครับหนูว่าหนูเอา m หารตลอดครับเอา m หารทุกตัวนะครับเอา m หารทุกตัวมันก็จะตัดรัวๆนะครับ m หายเลยครับ ไอ้ที่เหลือก็ใส่ไป G เท่าไหร่ครับ G เท่าไหร่ครับ10ครับ G คือ10 H คือความสูงข้อนี้สูง75เมตรเอาก็ใส่ H เป็น75เนาะหนูเนาะบวกด้วย1ส่วน2 U ความเร็วเริ่มต้นเท่าไหร่ครับความเร็วตอนแรกก็คือ10เนาะก็คือ10นะครับอย่าลืมยกกำลัง2นะครับเท่ากัน1ส่วน2เนี่ยครับอยากได้ v อะหนูอยากหา v ตัวเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งแก้สมการต่อเนื่องไปเดี๋ยวก็ได้ครับ10คูณ75ก็ได้750เนาะ10กำลัง2ได้100เอา2ไปหารหาร2ก็เหลือแค่50เนาะหนูเนาะเหลือแค่50เท่ากัน1ส่วน2 v กำลัง2 750บวก50กลายเป็น800ย้าย2นี่จากหารขึ้นมาคูณครับนี่2นี่อยู่เป็นหารเอาขึ้นมาเป็นคูณนะครับ v กำลัง2ก็จะได้ v กำลัง2มีค่าเป็น 1,600 เสร็จแล้วถอดรูท2ข้าง1ทีครับหนูถอดรูท2ข้าง1ทีจะได้เหลือ v เฉยๆเท่าไรครับหนูแล้ว v เฉยๆเท่าไรครับ40เมตรต่อวินาทีจอดครับจบ นี่แสดงว่าพอมันลงมาถึงพื้นขณะที่กำลังกระแทกพื้นจะมีความเร็วตรงนี้ครับ40เมตรต่อวินาทีจอดจริงๆครับหนูครับนี่ลองเช็คดูลองตรวจดูครับ ไอ้ข้อนี้ก็ต้องทราบเพิ่มเติมตรงนี้ครับว่าไอ้จุดเริ่มต้นมีทั้งความเร็วมีทั้งความสูงเพราะฉะนั้นพลังงานตอนที่1เลยมีทั้งศักย์ mgh และจลน์1ส่วน2 mv กำลัง2มีเยอะเลยมีเยอะเลยนะครับก็คิดหมดนั่นแหละเนาะ อีกสักข้อสิครับลูกครับอ้าวคราวนี้หนูต้องอ่านโจทย์ดีๆนะครับเคลียร์ดีๆวาดดีๆ สำคัญสุดๆครับก็ไอตอนอ่านโจทย์แล้วก็มานั่งเคลียร์ตัวแปรวาดรูปเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วครับหนูฝึกตรงเนี้ยเน้นฝึกตรงเนี้ยเยอะๆหน่อยนะครับ ไอ้ข้อนี้หนูเขาบอกหนูว่ามันมีโต๊ะอย่างนี้นะครับนี่โต๊ะนะครับโต๊ะนี่แล้วโต๊ะอันเนี้ยมันมีความสูงทั้งหมดเนี่ย1 เมตรครับมีความสูงทั้งหมดเลยนะครับจากบนถึงพื้นเนี่ยนะครับสูง1 เมตรเสร็จแล้วไงต่อว่า เสร็จแล้วเขาก็ดีดลูกปิงปองขึ้นอย่างนี้นะครับทำมุมเงยก็คือมุมจากระดับสายตาแนวราบแล้วเงยขึ้นไปข้างบนจากระดับสายตาแนวราบนี้แล้วเงยขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เอียงทำมุมตรงนี้30 องศา แล้วแถมกับหนูมีความเร็วต้นด้วยตรงเนี้ยมีความเร็วต้นตรงนี้เท่ากับ4 เมตรต่อวินาทีครับ นี่ความเร็วตรงนี้4 เมตรต่อวินาที ไอ้ลูกปิงปองที่ว่านี่มันก็โค้งขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาเป็น projectile แล้วมาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงนี้ อีตอนสุดท้ายเนี่ยหนูมันอยู่สูงจากพื้นขึ้นไป 0.55 เมตรตอนสุดท้ายนะครับอยู่สูง 0.55 เมตรเอาก็ยังสูงอยู่ครับอีตอนแรกสูง1 เมตรครับอีตอน2นี่สูง 0.55 เมตรดังนี้ครับหนูครับเฮ้ยแล้วไงต่อวะเนี่ยแล้วไงต่อวะเขาถามตัวเดียวครับถามว่าพอมันมาอยู่ตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยมันจะมีความเร็วปลายเท่าไหร่ก็คือให้หนูหา v อีกแล้วหนูให้หาความเร็วปลายคือให้หา v ตรงนี้อีกแล้วหนู รู้สึกว่าก็คล้ายๆที่ผ่านมาเนาะหนูเนาะคล้ายๆที่ผ่านมาอ้าวหนูลองตีค่าเขียนตัวแปรวาดรูปอย่างครูก่อนครับ แต่ว่าอย่าพยายามลอกครูนะหนูนะหนูพยายามฝึกคิดฝึกทำใหม่ด้วยตนเองครับลองดูครับ และไอ้ข้อนี้ความเร็วเริ่มต้นมันไม่เป็นศูนย์นะครับเนี่ยความเร็วเริ่มต้นไม่เป็นศูนย์ความเร็วข้างบนน่ะไม่เป็นศูนย์เพราะนั้นใช้สูตรลัดไม่ได้ ใช้สูตรลัดไม่ได้ก็ต้องเล่นกันตรงๆครับหนูครับเอาทำตามขั้นตอนปกติขั้นที่หนึ่งหนูก็ต้องดูจุดตั้งต้นแล้วก็จุดสุดท้าย2จุดครับจุดตั้งต้นจุดสุดท้ายกับ2จุด จุดตั้งต้นจุดตั้งต้นหนูว่ามันจะมีพลังงานอะไรครับอีตอนแรกนี่มีพลังงานอะไรตรงนี้ มันอยู่สูงครับหนูมันอยู่สูงครับ ถ้ามันอยู่สูงมันก็ต้องมี M G H พลังงานศักย์แน่นอน แถมมีความเร็วต้นด้วยเห็นไหมครับมีความเร็วเริ่มต้นด้วยตรงนี้ถ้าตรงนี้มีความเร็วมันก็จะต้องมี1ส่วน2 mu กำลัง2ด้วยและทั้งหมดนั้นหรือเป็น e 1ครับพลังงานตอนที่1ตอนที่2ครับมันนี่ตรงนี้ตอนที่2อยู่ตรงนี้หนูว่ามันจะมีพลังงานอะไรบ้างครับไอตอน2เนี่ยมีพลังงานอะไรบ้าง ตอน2มันก็ยังคงอยู่สูงนะครับหนูยังคงอยู่สูงนะครับตั้ง 0.55 เมตรยังคงสูงอยู่ครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นตอน2เนี่ยมันก็ยังคงมี MGH อยู่นะยังมี MGH อยู่นะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงอยู่นะเพราะว่ามันก็ยังอยู่สูง แต่ความสูงตอนที่2กับความสูงตอนที่1เนี่ยมันสูงไม่เท่ากันครับไอตอนที่1เนี่ยมันสูง1เมตรแต่ไอตอนที่2เนี่ยมันสูงแค่ 0.55 เมตรความสูงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับความสูงตัวที่1ตรงนี้กับไอตัวที่2ตรงนี้มันไม่เท่ากันผู้เดี๋ยวแทนค่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ ซ้ำร้ายครับไอตอนที่2เนี่ยมันมีความเร็วปลายด้วยมีความเร็วปลาย v ก็ถ้ามันมี v มันก็คงจะต้องมี1ส่วน2 mv ยกกำลัง2ด้วยเพราะฉะนั้น e 2พลังงานตอนหลังเนี่ยมันก็เบิ้ลเลยนะครับมีทั้งศักย์มีทั้งจน เอาเป็นอันว่าขั้นที่1สำเร็จแล้วครับหนูครับก็ได้แล้วละว่าอีตอน1ตอน2มีพลังงานอะไรได้หมดแล้วละหนู เสร็จแล้วหนูก็เข้าขั้น2ครับ ขั้นที่2ก็ใช้สูตรธรรมดานี่แหละนะครับก็คือ e 1บวกงานเท่ากับ e 2แต่ไอ้ข้อนี้ไม่มีงานครับ ก็ถ้ามันไม่มีงานหนูก็ตัด w ทิ้งได้ก็เหลือแต่ e 1กับ e 2พอข้อนี้ไม่มีงานครับ w ไม่มีก็ตัด w ซะเลยนะครับเอ้าหนูแทนค่าแล้วคำนวณต่อสิ พยายามคิดด้วยตนเองครับหนูค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเอาแต่ล้อรอกเฉลยนะครับหนูครับ ค่อยๆคิดไป ไอ้อย่างนี้ e 1นี่ก็เยอะเลยนะครับหนูครับ e 1ก็คือ mgs 1นะครับบวกด้วย1ส่วน2 mu กำลัง2อันนี้ใน e 1นะครับนี่ใน e 1ส่วน e 2ก็คืออะไรครับ mgs 2บวกด้วย1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับอันนี้นี่ e 2นะครับนี่ e 2ส่วนงานไม่มีครับก็ตัด w ทิ้งไป และแก้ไงดีครับสมการนี้แก้ไงดี หนูเอา m หารตลอดเลยก็ได้ครับเนี่ยเอา m หารตลอดเลยมันจะได้ตัดให้มันหายไปเยอะๆหน่อยนะครับนี่เอา m ตัด m หายเลยนะครับตัดละหายเลยและหนูบรรจงแทนค่าทีละตัว G คืออะไรครับเอาเราเปลี่ยนสีปากกาหน่อยเอามันจะได้ดูแยกแยะนะครับ G คือ10เนาะหนูเนาะ G คือ10 H1 นี่ความสูงตอนที่1อีตอนที่1นี่สูง1เมตรนะหนูนะเพราะนั้นหนูใส่ H1 เป็น1บวก U ความเร็วต้นเท่าไหร่วะความเร็วเริ่มต้น4ครับความเร็วเริ่มต้นในตัวนี้ครับตัวนี้ครับ4ครับ เท่ากับนะครับ G ตัวนี้ครับ G ตัวนี้ก็10นะครับ H2 ความสูงตอนที่2 0.55 0.55 บวก1ส่วน2อยากได้ V ตัวนี้หนูนี่อยากได้ V ตัวนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆแก้สมการนะครับค่อยๆเล่น เอาต่อเนื่องเลย10คูณ1ก็ได้10บวก4กำลัง2ได้16หาร2เหลือ8บวกกันก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็น18นะหนูเนาะเป็น18เนาะน่ามาทีละเล็กทีละน้อยเท่ากับ 0.55 คูณ10ก็ได้ 5.5 บวก1ส่วน2 v ยกกำลัง2หนูย้าย 5.5 มาลบ18ครับ ก็จะเป็น18ลบ 5.5 เหลือเท่าไหร่วะ18ลบ 5.5 เหลือ 12.5 นะครับเท่ากัน1ส่วน2ย้าย2จากหารขึ้นไปคูณตูมหนึ่งเอา2ไปคูณ 12.5 ได้25ครับ เอา2ไปคูณ 12.5 นี่ได้25ครับเท่ากับ v กำลัง2อย่างนี้ครับนี่ เสร็จแล้วหนูก็ถอดรูท1ทีถอดรูท1ทีก็จะเหลือ v เฉยๆเป็น5เมตรต่อวินาที นี่ครับแสดงว่าลงมาถึงจุดตรงนี้ลงมาถึงที่เนี่ยจะมีความเร็วเนี่ยตรงเนี้ย5เมตรต่อวินาทีครับหนูจอดเลยจบเลยครับเอาหนูลองตรวจสอบทบทวนนะครับ ข้อต่อไปครับหนู คราวนี้เปลี่ยนแนวเล่นมั่งนะหนูนะแน่คราวนี้มีสปริงมาให้เล่นด้วยครับหนูครับเอาเล่นยังไงอะหนูลองค่อยๆดูครับหนู ขั้นตอนการคิดเหมือนเดิมครับคิดเหมือนเดิมขั้น1ขั้น2เหมือนเดิมนะครับแต่โจทย์มันเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันก็ท้าทายดีนะครับผมเจอของแปลกๆหนูลองพลิกแพลงดูซิถ้าหนูทำได้แล้วก็โอ้ยซอแสดงว่านี่อัจฉริยะกลับชาติมาเกิดนะครับ ไอ้ข้อนี้หนูเขาบอกว่าเรามีมวล1กิโลกรัมนี่นะครับอ่านว่ามวลคือตัว m ละข้อนี้มวล m คือ1กิโลกรัมเนี่ยหนูสังเกตนะเวลาครูอ่านโจทย์ปั๊บครูเคลียร์ตัวแปรเลยนะ แล้วมันพุ่งเข้ามาครับด้วยความเร็วต้น u เป็น2เมตรต่อวินาทีแล้วไปกระแทกใส่สปริงครับกระแทกใส่สปริงอันนี้ตอนที่1ครับหนูนี่ตอนที่1ครับ ตอนที่2ครับเขาบอกว่ามันอัดสปริงให้ยุบเข้าไปครับนี่อัดสปริงให้ยุบเข้าไปอย่างนี้ครับนี่มวล1กิโลกรัมเนี่ยอัดสปริงให้จมกดสปริงให้ยุบเข้าไปอย่างนี้นี่ตอนที่2ตอนที่2สปริงมันยุบครับ เขาถามงี้ เขาถามว่าถ้าสปริงเนี่ยมันมีค่า K มีค่าคงที่ของสปริงเป็น400นิวตันต่อเมตรค่าคงที่ของสปริงคือ K ครับมีหน่วยเป็นนิวตันต่อเมตรถามตัวเดียวครับสปริงนี่มันจะโดนกดเข้าไปให้หดสักเท่าใดครับระยะยุบตัวของสปริงสปริงจะโดนกดให้หดเข้าไปเท่าไรครับ ระยะหดของสปริงคือ x ครับข้อนี้เขาให้หนูหา x ถามว่า x มีค่าเท่าใดอาครูตีความให้แค่นี้นะครับวิเคราะห์ให้แค่นี้เสร็จแล้วหนูทำตามขั้นตอนเดิมครับ ขั้นที่หนึ่งก็ต้องมองจุดตั้งต้นแล้วก็จุดสุดท้าย แล้วคิดซิว่าไอ้จุดตั้งต้นนี่มันจะมีพลังงานอะไร จุดสุดท้ายตรงนี้มันจะมีพลังงานอะไรเอาคิดซิคิดซิเริ่มต้นมีอะไรสุดท้ายมีอะไรคิดซิคิดซิ เริ่มต้นนี่มันมีความเร็วครับมีความเร็วก็จะมีความเร็วนะครับอีตอนเริ่มต้นมีความเร็วก็แสดงว่ามันต้องมีพลังงานจลน์ครับ1ส่วน2 mu กำลัง2ครูขอใช้ความเร็วเป็น u นะครับเพราะมันเป็นความเร็วต้น และสุดท้ายครับสุดท้ายนี่สปริงยุบตัวก็ถ้าสปริงมันยุบตัวนี่มันก็ต้องมี1ส่วน2 kx กำลัง2ครับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นครับ1ส่วน2 kx กำลัง2ครับนี่เป็น e 2ได้ e 1ได้ e 2สำเร็จเอาก็ง่ายครับขั้นที่2หนูก็ไปใช้สูตรธรรมดาเลยนะครับใช้สูตรอนุรักษ์พลังงานธรรมดาก็คือ e 1บวกงานเท่ากับ e E 1ก็อย่างเห็นนะครับ1ส่วน2 mu กำลัง2 E 2ก็1ส่วน2 kx กำลัง2นะครับ1ส่วน2 kx กำลัง2ส่วน W งานนี่ไม่มีอ่ะไม่มี W ไม่มีงานนะครับหนูเพราะนั้นหนูก็ตัด W ทิ้งนะครับตัด W ทิ้งหายไปสมการก็เลยมีแค่นี้ครับหนูแล้วก็ให้หนูหา x ตัวเนี้ยให้หา x ตัวเนี้ย หนูลองแทนคงแทนค่าแก้สมการต่อสิครับ ค่อยๆฝึกคิดฝึกทำครับหนูครับอย่ารอลอกเฉลยเด็ดขาดนะครับขอร้องขอร้องนะครับอย่ารอลอกเฉลยค่อยๆตัดค่อยๆทอนนะครับแล้วหนูก็จะเก่งขึ้นคล่องขึ้นสนุกขึ้นครับ อย่างนี้หนูเอา1ส่วน2ตัด1ส่วน2ได้เลยครับมันเท่ากันนะครับมันเท่ากันอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ตัดซะเลย มวล m นี่ไงครับมวล m นี่ไงครับ1กิโลครับ u ความเร็วเริ่มต้นก็2นะครับ k ก็400อะครับหนูเอาใส่เลยครับ m ก็คือ1นะครับ u ความเร็วต้นก็2นะครับ k ก็400นะครับอย่างนี้อยากจะหา x เอ๊ะไม่น่ายากแล้วหนูไม่น่าจะยากนะครับ2กำลัง2ก็ได้4นะครับย้าย400จากคูณมาหารสักเล็กน้อยนะครับอย่างนี้ เสร็จแล้วถอดรูทเลยก็ได้กันถอดรูทเลยก็ได้ก็เหลือ x ตัวเดียวนะครับ 4ถอดรูทเหลือ2ใช่ไหมครับเฉพาะเลข4เนี่ยถอดรูทเหลือ2 400นี่ถอดรูทเหลือ20 400ครับถอดรูทเหลือ20ถอดรูทเสร็จแล้วก็เอา2หาร20หนูลองหารดูครับ2หาร20หารดิบๆเหลือ 0.1 เมตรครับ 0.1 เมตรนี่ก็แสดงว่าไอ้สปริงอันเนี้ยมันจะยุบตัวลงไปเข้าไปตรงเนี้ยนั้นใช้ 0.1 เมตรครับเนี่ยระยะยุบตัวตรงนี้ 0.1 เมตรจบครับจบ อีกข้อเนาะหนูเนาะอีกสักข้ออีกสักข้อครับ ไหนอ่านโจทย์แล้ววาดรูปไปสิครับ แต่ข้อนี้ก็เปลี่ยนแนวอีกหน่อยนึงนะครับเปลี่ยนไปอีกนิดนึงครับ ลองพยายามตั้งสติครับหนูค่อยๆวิเคราะห์แล้ววาดรูปทีละหน่อยวาดรูปทีละนิดนะครับ ไอ้ข้อนี้นี่มันอย่างนี้หนูมันอย่างนี้ มันมีสปริงครับหนูตั้งเอาไว้ในแนวดิ่งนะครับมีสปริงตั้งเอาไว้ในแนวดิ่งแล้วหนูก็เอามวลครับเอามวลขนาด2กิโลกรัมอ่านว่ามวลนี่คือตัว m แล้วนะครับข้อนี้มวล m 2กิโลกรัมเอาไปกดสปริง แล้วกดให้มันยุบตัวลงไปครับนี่กดให้หดลงไปตรงเนี้ยหดเท่าไหร่ครับเนี่ยกดให้หดเข้าไปเท่าไหร่ครับเนี่ย 0.1 เมตรนะครับอีตอนแรกนะครับกดให้หดจากสมดุลเข้าไป 0.1 เมตร 0.1 นี่เป็นระยะยุบของสปริงก็ต้องเป็นตัว x นะครับข้อนี้ x เท่ากับ 0.1 เมตรนะครับจากจุดสมดุลนะครับจากจุดสมดุล กดให้สปริงมันยุบมันหดเสร็จปั๊บก็ให้มันดีดขึ้นครับดีดมวลขึ้นอย่างนี้ ก็ปรากฏว่าไอ้มวลเนี่ยมันโดนดีดขึ้นไปนะครับขึ้นไปบนฟ้าเลยนะครับนี่ขึ้นไปบนฟ้าเลยแล้วจากจุดตั้งต้นข้างล่างสุดขึ้นไปถึงจุดสุดท้ายปรากฏว่ามันขึ้นไปได้สูง 0.5 เมตร 0.5 เมตรนั้นไซส์จะว่าไปเป็นตัว h ครับความสูงของจุดสุดท้ายจุดสุดท้ายอยู่สูง 0.5 0.5 นี่เป็นตัว h ความสูงครับ เขาถามหนูตูมเดียวเลยครับว่าสปริงตัวเนี้ยครับสปริงที่โดนกดตัวเนี้ยมีค่าคงที่เท่าไหร่ก็คือให้หนูหาค่า k ค่าคงที่ของสปริงก็คือค่า k ถามว่า k มีค่าเท่าใดครับหนูครับนี่โจทย์เขาว่ากันอย่างนี้ หนูลองวิเคราะห์นะครับเสร็จแล้วหนูลองเคลียร์ตัวแปรให้มันได้อย่างครูสิครับ ไม่หลอกครูเนาะไม่หลอกครูนะลองเล่นเองครับวิเคราะห์เองเขียนเอง วิธีการวิเคราะห์โดยตนเองก็คือมันก็ต้องเริ่มต้นอ่านโจทย์ไปเลยครับอ่านโจทย์ใหม่เลยครับเสร็จแล้วหนูก็เขียนไปมวลมีสปริงยุบตัว 0.1 เมตรเขียนทีละหน่อยทีละนิดครับอย่าพยายามเงยมาแล้วก็ลอกลูกเดียวมันต้องฝึกคิดอ่ะมันต้องฝึกคิดนะครับ เสร็จแล้วการคำนวณมันก็เหมือนเดิม หนูต้องมองจุดตั้งต้นแล้วก็จุดสุดท้ายแล้วก็คิดไปว่ามันจะมีพลังงานอะไรครับเริ่มต้นมีอะไรสุดท้ายมีอะไร เอาเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นเนี่ยสปริงมันยุบตัวหนูเริ่มต้นนะครับสปริงมันยุบตัวถ้าสปริงยุบตัวมันก็ต้องมี1/2 kx กำลัง2ครับหนูพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนั่นเริ่มต้นสปริงยุบตัว สุดท้ายอยู่ข้างบนนู้นครับนี่สุดท้ายอยู่บนนู้นสูงเลย ถ้ามันอยู่สูงมันก็ต้องมี m g h ครับหนูครับอันนั้นเป็น e 2เสร็จแล้วหนูก็เข้าไปที่เดิมใช้สูตรเดิมครับหนูก็คือไปใช้สูตรว่า e 1บวกงานเท่ากับ e 2แต่ไอ้โจทย์ข้อนี้ไม่มีงานครับไม่มี w เพราะโจทย์ไม่ได้บอกไม่ได้ถาม W งานไม่มีก็ตัดทิ้งซะเลยตัดทิ้งเลยมันเป็นศูนย์นะครับแทนค่าไปก็ไม่มีผลอะไรก็ตัดทิ้งซะเลย ก็แทนต่อเลยนะครับ e 1ก็คือ1/2 kx กำลัง2ส่วน e 2ก็คือ m g h เขาให้หนูหา k ตัวเนี้ยครับเนี่ยให้หา k ตัวเนี้ยอุ้ยง่ายละสิง่ายละสิง่ายละสิเอาเล่นต่อเลยครับหนูครับ ไอ้นี่หนูก็แทนไปนะครับ K เท่าไหร่วะนี่จะหาอยู่จะหา K อยู่ แล้ว x ล่ะครับหนู x ก็คือ 0.1 ระยะยุบตัวของสปริงครับ ตัวนี้ครับหนูระยะหดตัวของสปริงก็คือ x ตัวนี้นะครับก็คือ 0.1 ครับหนูครับอ้าวใส่ไปอีกนะครับ เท่ากับ m m มวลมีไหนวะมีนี่ครับมวล2โลครับเอาใส่ไปอีกนะครับมวล2โล g ก็คือ 10 h คือความสูงที่มันขึ้นนะ จากจุดต่ำสุดนี่ล่างสุดนี่ขึ้นไปถึงข้างบนสุดโน่นมันขึ้นไปที่สูง 0.5 เพราะนั้นเอา h เป็น 0.5 ใส่เข้าไป แล้วบวกลบคูณหารธรรมดาครับครับ 0.1 ยกกำลัง2ก็ได้ 0.01 ส่วน 2 k เอา 2 คูณ 0.5 นี่ได้ 1 2 คูณ 0.5 เนี่ยได้ 1 เอา 1 คูณ 10 ก็ได้ 10 เหมือนเดิมเนาะหนูเนาะ แล้วย้าย 2 ขึ้นไปคูณย้ายจุด 01 ลงไปหาร ก็จะได้ k มีค่าเท่ากับ10 คูณ 2 หาร 0.01 หนูบวกลบคูณหารตัดทอนเลื่อนทยมเล็กๆ จะได้ k ออกมาเป็น 2,000 หน่วยนั้นเป็นนิวตันต่อเมตร ค่า k ค่าคงที่ของสปริงเนี่ยนะครับ หน่วยจะเป็นนิวตันต่อเมตรเอาไปนะคนนี้ตอบ 2,000 นิวตันต่อเมตร จอดครับหนู